มื้อนี้เก็บบรรยากาศการเดินทางมาเที่ยวงานวัดครับ มื้อนี้เดินทางมาไกลพอสมควรครับ ข้ามฝั่งมาจากเขตสุรินทร์มาเขตจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่เป็นบริเวณวัดนาโนน ตำบลหนองไฮ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ ลูกชายกับลูกสะใภ้พาพ่อกับแม่มาเที่ยวงานวัด มาชมบรรยากาศภายในบริเวณวัดนาโนน อุทุมพรพิสัยครับ นี่เป็นเจดีย์ที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งครับ พามาชมบรรยากาศบริเวณวัดครับ งานวัด เป็นงานบุญกุมข้าวใหญ่ ซึ่งก็จัดมาหลายคืนอยู่ครับ ภายในบริเวณวัดก็มีการละเล่นหลายๆอย่างครับ ก่อนสิเข้าในงานก็ย่างรอบๆบริเวณวัดครับ มาชมบรรยากาศภายในบริเวณวัด มื้อนี้มีดนตรีครับ มีวงดนตรีนักร้องลูกทุ่งขวัญใจของชาวอีสาน แล้วก็ขวัญใจของคนทั่วๆไปครับ เป็นนักร้องดังอีกคนหนึ่งครับ เดี๋ยวสิได้เข้าไปชม อันนี้มาชมบรรยากาศรอบๆครับ นี่เป็นของละเล่นหลายอย่างครับ มีชิงช้าสวรรค์นะครับ ผู้คนก็เข้ามาเดินเที่ยวมาชมบรรยากาศมาทำบุญนะครับ โดยเฉพาะเจดีย์นี่ก็มีความสวยงามครับ มีหลายอย่างนะครับที่น่าสนใจครับ วัดนาโนน ตำบลหนองไฮ อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษครับ นี่ก็เป็นบริเวณทางเข้าไปชมดนตรีครับ นี่เป็นหม้องซื้อตั๋วครับ ซื้อตั๋วแล้วก็เข้าคิวนะครับ เข้าแถว เดินเข้าไปชมภายในงานครับ ภายในบริเวณจัดคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำนะครับ มื้อนี้มีนักร้องดังครับ มนต์แคนแก่นคูน นี่ภายในบริเวณสถานที่จัดงานครับ ด้านหน้าเป็นเวทีนะครับ พี่น้องที่เข้ามาชมนะครับ มื้อนี้ก็มีการจุดพลุสีสวยงามครับ บรรยากาศภายในเวทีครับ หน้าเวทีคนหลายแรงครับ นี่พี่น้องฝั่งศรีสะเกษมาเที่ยวชมดนตรีหลายหลายครับ เบิ่งภายในสถานที่นะครับ กว้างขวาง เบิ่งท่านผู้ชมครับ หลายแรงครับ ต่างคนก็ต่างอยากมาเบิ่งนะครับ ดนตรี บ่ค่อยมีโอกาสมาเบิ่งดอกครับ โดนโดนเทื่อหนึ่ง เพิ่งมีโอกาสเดินทางมา อ่า ช่วงนี้ก็นักร้องนะครับ ขวัญใจ ลูกทุ่งเสียงสุดสะแนนนะครับ มนต์แคน แก่นคูน ขึ้นเวทีมาแล้วครับ ครับ ได้ชมเป็นขวัญตา ได้ฟังเสียงสดๆครับ ของนักร้องลูกทุ่งที่ชื่นชอบ พี่น้องเราก็มาชมสนุกสนานครับ ฟังเสียงสดๆ บ่ค่อยได้มาเบิ่งครับ โดนโดนสิได้มีโอกาสได้มาเบิ่งจักเทื่อหนึ่ง เป็นครั้งแรกครับที่ได้รับชม พี่น้องเราก็สนุกสนานครับ ขอบคุณที่รับชมเด้อครับสำหรับคลิปนี้ พามาเที่ยวงานครับ มาชมดนตรีคอนเสิร์ตหมอลำลูกทุ่งชาวอีสานเราครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ